โอเค ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะคะ วันนี้ก็กลับมาอยู่กันในเกม ซอมบี้อีกแล้ว จริงๆก็ อยากจะบอกว่า เอ่อ วันก่อนเนาะ ไอ้ไม่มี ไม่มีคลิปลงนะ เพราะว่าแบบว่าติดธุระอะไรอย่างงี้ โอเค แต่ว่าจะพยายาม ลงให้ได้ทุกวันตามที่บอกแล้วกันเนาะ ทั้งไลฟ์สดทั้งอะไรด้วยนะ ถ้าวันไหนมีเรื่องอะไรก็บางทีอาจจะแจ้งล่วงหน้าหรือว่าอาจจะไม่ได้แจ้งล่วงหน้าก็ต้องขออภัยไว้ตรงนี้ด้วยนะ โอเคเราไปเริ่มกันเลย ส่วนตัวปั่นจะไม่ค่อยได้ยินนะ เพราะว่าฝนตก โหยากเลย ดีดีนะ หืม ดีดีนะเราเอาเราดอกเราเอาไว้นี่มา เขาเรียกอะไรนะ ไอ้มันฝรั่ง ไอ้ตัวห้าสิบอะ แล้วอยากจะบอกว่าโหมดกลางคืนน่าจะได้แค่ดอกไม้ใช่ไหม คืออย่างอื่นจะไม่ได้เลย แบบว่าเขาเรียกอะไร เงินอะ จะได้แค่จากดอกไม้เท่านั้นอะ เป็นอะไรที่ท้าทายมาก <laughs> เดี๋ยวมันฝรั่งกันตรงนี้เลยแล้วกันเนาะ ถ้าได้ครบ ว่ามันน่าจะไม่ขนาดนั้น โอเคข้างล่างสุด เราเพิ่มตังก่อน ตอนนี้เราตังเราก็จำเป็นมากๆ โอเค เดี๋ยวตังมาช่วยต่อชีวิต เดี๋ยวเราเก็บอันนี้ไปเรื่อยๆนะ ไม่ได้มันมาแล้ว มันมาแล้ว นี่นี่มาอีกแล้วไอ้สัส มันก็น่าเป็นห่วง <laughs> น้องเฮด โอเค มีเจ้าหมวกกับเจ้าถังมา อืม แย่แล้ว โอ้ยอย่าเริ่มเลยเลยสัตว์ตลกมากปะ ตลกแล้ว ตลกแล้ว ยี่สิบบาท <laughs> มันมีสองยกอะอุ้ย อย่าอย่าอย่า กัดกินเข้าไปในจิตใจ เอาไว้ก่อน ตอนนี้ต้องเก็บตังค์แล้วก็ รอพวก อุ้ย ได้อะไรอ่ะ <laughs> จะรอดไปได้ยังไงฮะ นี่น้องอ้วนเราอะโอ้น้องประตู แต่รอบนี้ต้องเอาสองแถวพอ แต่สามเหมือนรอบที่แล้วไม่ได้ เพราะนักเป่าเราเยอะ ใช่ปะ หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง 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 สอง สาม มี หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า โอ้ย เอ้ย โอ้ย ดีนะใส่มันฝรั่งดักไว้หมดแล้วอะ ทำไมมันจบเร็วจังอะ ตัวอะไรเนี่ย แย่ละ มีตัวกระโดดอะ แล้วกี่ยกเนี่ยประเด็น เปิดมาเริ่มเลยไม่เอานะ โอ้โห กำลังพูดแม่ไม่ทันขาดคำ เปิดมาเริ่มเลยไม่เอานะ เริ่มเลยเป็นไง ทันใจคุณไหมล่ะ น่าจะต้องเอาสามเหมือนเดิมมั้ง ดูก่อน สองยกอะ น่าจะเหี่ยนน่าดูเลยอะ แย่ละ เราไม่มีอะไรดักมัน ชิบหายละ ชิบหายละ เอาให้หมวกมันหลุดสูเอาให้หมวกมันหลุด ตังเรามันขึ้นช้ามากเลยอะสู มาอีกแล้ว มันมาอีกแล้ว มันมาอีกแล้วนี่ อืมเอามาแดกเลย เฮ้ยตัวกระโดด กินได้แค่ไหนกันเชียว จะกินได้แค่ไหนกันเชียว แดกต่อหน้าต่อตาเลย จับกินเลย โอเควนสุดเลย เจอที่อ้วนเราเข้าไป เฮ้ยเรือนี้เรือนี้เยี่ยมมากๆเละหมดแล้วตอนนี้ วางกันมั่วอีตัวเลย จะสู้ได้ก็ทำ อืม ได้ไดอารี่ โอเคน่าจะด่านสุดท้ายแล้วนะนะ โอ้ อะไร เฮ้ย เฮ้ย ทุบ ทุบหัวเลย ทุบหัวเลย โอ้โห ได้ตังค์ด้วย สุดยอดจริงๆ นี่แน่ อืม อืม เฮ้ย อ๋อ โอ้ยมีหลอก โอ้ยมีหลอก ก็เฮียแล้ว โอ้ อะไรเนี่ย เฮ้ย มีงี้ด้วยเหรอ เอ้า ขึ้นมาสองเลย เดินไวมาก เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เอาเอาไปขึ้นอยู่ตรงกลางเลย แค่ไหนกันเชียว เฮ้ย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  เกมไหม เกมไหม โอเคก็ต้องจบกันไปแล้วนะ สำหรับเกมซอมบี้ในวันนี้เราก็จะเล่นไปทีละห้า part ห้า part อย่างนี้ห้าเลเวลอย่างนี้เรื่อยๆนะ โอเควันนี้ก็สนุกมากเลย ได้ตีหัวซอมบี้นะดูดูดูดีดูดี ดูหน้ามันนี่อุ้ยลูกตาหลุดเลยเฮียโคตรน่ากลัวเลยอะ